มาดูข่าวบันเทิงของเรากันเลยดีกว่าค่ะ เมื่อวานนี้ค่ะ ไปเจอน้องแมท ภีรนีย์กันมานะคะ มีข่าวเมาส์มอยคุณผู้ชม โสดไม่ทันไรนะคะ คุณสงกรานต์ค่ะ
ฮะ
คุณสงกรานต์อดีต
สงกรานต์เตชะนี่เหรอ
ไม่รู้ใช่ว่าอดีตสามีของคุณแอฟทักษอรหรือเปล่าได้หรือเปล่านะคะ
ค่ะ อา
มาจีบ
ใช่เหรอ
เขาบอกว่านะคะ แก๊งมิ้นท์ชลิแก๊งเฟอร์บี้เนี่ยค่ะ
เฟอร์บี้ไม่ขายขวัญ
มิ้นท์ชลิดาเป็น
ไม่ขายฝันโอ้ดิฉันทองแดง
แม่สื่อให้นะคะจริงเท็จอย่างไรนะคะ
ค่ะ
ไปฟังจากปากแมท ภีรนีย์กันเลยดีกว่า เมามอยสุดๆไปเลยค่ะ
มิ้นแนะนำสงกรานต์ให้รู้จัก
ไม่มีค่ะ ไม่ใช่ค่ะ
จริงๆมีโอกาสเจอกันบ้างไหม
ไม่มีเลยค่ะ
อืมก็คือเราไม่ได้รู้จักกับพี่สงกรานต์เป็นการส่วนตัว
ไม่ค่ะ ไม่
ลำบากใจไหมแนทพอมันมีข่าวแบบเมาส์แบบนี้อะไรเงี้ย
อืม
ไม่ลำบากใจเลยค่ะ เพราะว่าแมททำใจอยู่แล้ว เพราะว่าปกติแมทไม่ค่อยมีเรื่องแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วพอแบบมันมีข่าวออกไปแมทมันเป็นเรื่องธรรมดามากที่แบบเราอยู่ณจุดๆนี้มันจะแบบถูกโยงไปได้ทุกอย่างค่ะ
ค่ะเรื่องของเรื่องก็คือมีคนเห็นเนี่ยค่ะ ไปไหนด้วยกัน
ไปไหนล่ะ
ไปทานข้าวทองหล่อกันเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมก็ว่ากันไปนะคะ
<chuckles> ค่ะ อืม
ส่วนเรื่องที่แก๊งเฟอร์บี้ในขายฝันของเขาเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
ทำเกรียนนิดนึงนะคะ เอาชื่อแมทไปประกาศหาคู่คุณผู้ชม
อืม ในเพจแม่สื่อแม่ชักแล้วได้ไหมล่ะ
ปรากฏว่า มีคนโทรมาแล้วโทรมาเบอร์แม่
ค่ะ อา
สรุปแม่ด่าแมทค่ะโอ้โหไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะประกาศหาคู่
โอ้โฮ ค่ะ
เราก็บอกว่าเออเอาเลยขำๆเลยแต่ว่าเราไม่ได้คิดว่ามันจะแบบ มันจะ
กลายเป็นข่าว
ใช่กลายเป็นข่าวที่แบบจริงจังอะไรขนาดนี้มันไม่ได้ให้ช่องทางติดต่อไปอะค่ะแค่ลงไอจีไว้เป็นแบบพอสังเขปเฉยๆแต่ว่าเขาโทรมาเบอร์แม่อะไรอย่างเงี้ยเบอร์รับงานขอสมัครรับเป็นแฟนไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็ต้องปฏิเสธไปแล้วก็โดนแม่ว่าไปตามระเบียบว่าเล่นอะไรไม่รู้เรื่องนะคะ
ค่ะก็ต้องระวังด้วย
กลายเป็นประกาศหาเรื่องกันเลยทีเดียวนะคะงานนี้
นะคะ
โสดแบบนี้โสดได้ไม่นานหรอกค่ะคุณผู้ชมทั้งสวยทั้งเก่งแบบนี้เป็นกำลังใจให้แมทด้วยไม่จำเป็นต้องถึงขั้นว่าประกาศหาคู่แบบนี้หรอกนะ
ค่ะ
อันนั้นเอาไว้ให้พี่แจ็คลง
โอ้นะคะ
<chuckles>